เป็นไงล่ะ น้ำขึ้นเยอะครับแต่ว่าเซ็งเลยดิ เห็นปะ เขาดักรอบกั้นคลองไว้อะปลามันออกมาไม่ได้ มันติดรอบก่อนนะผม เล่นไอ้โง่ฝังคลองเลยเฮ้ย ปลาขึ้นน้ำ กัด กัดแล้วกัดแล้ว อุ้ย ตัวเล็กตัวเล็ก วัดไม่ทันนะครับ เอาตัวหน้ากล้องดีกว่าตรงนี้ไว้ก่อน กัดแล้ว อยู่ครับอยู่ โอ้ แต่ไม่โตนะครับ โอ้ยกระดิ่งกระดอนเลย โหไส้แตก นี่ครับเม่นแคระนะครับ กลับสู่สภาพเดิมครับผมก็นี่ครับกัดรถคันวัดนะครับเมื่อกี้วัดลอยมากเลยแต่ก็นี้ยัง ปาล์มยังติดอยู่นะครับนี่ครับ สีดำนะครับสีใหม่ครับตัวนี้ก็นี่ครับ ทำเอาใจ FC ครับผม เรียกร้องมาเยอะครับสีมืดๆบอกสีมืดปลากัดดีนี่ครับมืดของจริง <laughs> ดำปีเลย <laughs> กุมารดำ โอเคครับผมรู้เรื่องครับผม ขอให้มีตัวนะครับขอให้กัดนะครับวัดติด เชฟครับผมเม่นแคระ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม อาจจะมีเยอะนะครับเพราะว่าดูจากสภาพแล้ว น่าจะมีขึ้นน้ำเยอะด้วย ก็ทำไมเขาไม่มีกั้นไอ้โง่กั้นน้ำนะครับกั้นคลองนะครับผมว่าน่าจะดีกว่านี้น่าจะกัดดีกว่านี้ครับโอเคครับผมเม่นแคระ รู้เรื่อง จัดไปจัดไป คือ เพลินๆนะ เพลินๆนะยาวๆอ่ะก็เนี่ยครับ ตีจนกว่ามันจะไม่กัดนะครับแต่ว่ามันยังมีขึ้นน้ำอีกเยอะนะ ลุยต่อลุยต่อ กัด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 อีกแล้ว อุ้ย อุ้ย สึนามิมา <laughs> สึนามิมา หมายแตก โอ้ หลังจากเจอสึนามินะครับเราก็ย้ายฝั่งมาตีฝั่งนี้บ้าง มา ก็น้ำมันน้อยครับปลาสภาพปลามันน่าจะตัวน้อยนะครับดูจากสภาพ ที่มันกัดแล้วแต่ละตัวมันตัวน้อยกันเลยครับ ไม่เป็นไรนะ เอาสนุกสนุกไป ปลาเลยขึ้นน้ำ กัดแล้ว ตัวเล็กอีกแล้ว เล็กอีกแล้ว ขอให้กัดนะครับกัดมันติด เอ้า ขอให้กัดนะครับกัดเป็นติดบอกแล้ว เป็นเหยื่อเป็นทรงที่ปัดปลาติดง่ายนะครับเม่นแค่นะครับ เสียทรงไปเลยก็อาจจะมีแบบวันเรามีหลุดมีอะไรเป็นธรรมชาติครับแต่ว่านี่ครับ ยังได้ตัวนะครับก็ อย่างที่บอกครับคือ ทรงเนี้ยเป็นทรงที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ วัดปุ๊บเนี่ยมันจะสะกิด มันทำให้แบบยางยุบอะแล้วก็ทำให้ติดปลาง่ายนะครับนี่ครับ เวลาวัดปลามันเนี่ย สังเกตครับ ลูดไปปุ๊บเนี่ยนะลูดโดนหูหนูไม่ใช่หูหนู <laughs> เม่นนะครับไม่เม่นนะครับพูดผิด นี่ครับเป็นเม่นแคะนะครับก็ลองไปเปิดภาพดูครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทรงเม่นแคะครับ โอเคครับผม วัดเป็นติดครับ ได้เรื่อง จากเจอคลื่นสึนามิไปก็นี่ครับหันมาที่ฝั่งก็มีกัดนะครับ โอเคครับของมันต้องมีครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายตามร้านนะครับ ค่อนข้างที่จะ แทบทุกร้านเยอะแล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกร้านนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ เม่นแคครับเหยื่อตัวน้อยครับผม ของมันต้องมี <laughs> ก็เป็นเหยื่อที่ ปลากัดวัดติดง่ายครับ โอเคครับผม สุดยอดครับ